เราก็มาตวงเครื่องปรุงก่อนนะคะ
ค่ะ
เติมมะนาวค่ะมะนาวหนึ่งช้อน
มะนาวกี่ช้อนคะ
ช้อนนะครับผม
ค่ะ
1ช้อนค่ะอุ้ยถ้ามาวัดโอ้โหตวงมะนาว
ช้อนหนึ่งช้อนครึ่ง
ช้อนครึ่งช้อนครึ่งนะครับ
ใจเย็นค่ะ ช้อนครึ่ง โอเค
มะนาวหนึ่งช้อนเอ้ยน้ำปลาหนึ่งช้อน
อันน้ำปลา
อันนี้หนึ่งช้อนพอนะครับเดี๋ยว
ค่ะมันจะเค็มเพราะว่าเรามีกุ้งแห้งด้วย
โอเคค่ะ
มีกุ้งแห้งด้วยครับผม
แล้วน้ำเชื่อมหนึ่งช้อน
น้ำเชื่อม
หลังจากนั้น
อันนี้ใส่เยอะๆได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมครับมันจะหวานไปครับผม
มันจะหวาน
ไม่เขาบอกว่าคุณหมอหวานอยู่แล้ว
แล้วก็จะ
<laughs>
ตามด้วยพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูนี่ก็คือความชอบส่วน
กี่ช้อนครับ
อ๋ออันนี้จะเผ็ดไปค่ะถ้าเรา
บุคคล เอาเผ็ดไป
ค่ะเรา
ประมาณนี้นะครับประมาณนิดนึงนะครับผม
ค่ะ ค่ะนิดนึงแล้วก็หอมแดง
นิดเดียวพอ
เจมาชอบเผ็ดไหมคะ
หอมแดง
ทานได้ครับอันนี้กี่
ทานได้เนาะ
เคียบลงไปเลยค่ะประมาณสอง
โอเค 2 คีบนะครับผม
สองคีบ
2คีบปึ๊บปึ๊บ
สองคีบ <laughs> แล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็จะตามด้วยหมูบด
ทั้งชามเลยไหมครับ
โอ้
เอาแบบสองช้อนค่ะ
2 ช้อนครับผม
ถ้าชอบมากก็ใส่มาก
ใช่ ช้อนมากก็ใส่เยอะ
ชอบน้อยก็ใส่น้อย
ถ้าคน
ใช่ครับ
ไม่ทาน
จริงๆเปลี่ยนได้นะคะใครที่ไม่ทานหมูเอาไก่ลงไปก็ได้แล้วแต่เป็นปลาหมึก
ได้ แต่ชอบ
ใช่ครับใช่
ก็ได้
แล้วอะไรต่อครับ
แล้วก็คนค่ะ
คนนะครับ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ใช่
คนแรงๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มันไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมครับ
ไม่โอ้ใจเย็นใจเย็น คนเข้าไป
ค่อยๆคนก็ได้ครับผมว่ามี
ค่อยๆคน
แล้วก็เติมเนื้อกุ้ง
เนื้อกุ้งนะครับผม
เอากี่ตัวดีคะเชฟ
กี่ตัวดีครับ
ใครจะทานบ้างคะใครจะทานกุ้งฝีมือเจมส์คะเอ้วไม่พอด้วย
โอ้เยอะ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  นี่ต้องใช้กระมังวัดแล้วค่ะตอนนี้ถ้าจะทานเยอะกันขนาดนี้
สามตัว สามตัวพอครับตอนนี้
นะคะแล้วก็ต้องคนให้เข้ากัน
ทำ sample ก่อนคนนะครับ
โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะจริงๆเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆเนาะ
แล้วก็
เจมส์คะเจมส์
ครับ
ค่ะ
มาค่ะด้านหลังบอกหันหลังมาหาหน่อยโอ้
เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูครับ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้เจมมาเดินวน
เราต้องชิมรสชาตินะคะชิมว่าเรา
ชิมนะครับ
ชิม
มันเพราะว่ามันจะเปรี้ยวหวานไปไหมเราสามารถ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยครับผม
ค่ะเราสาม
ขออนุญาตให้เจมมาป้อนหน่อยได้ไหมคะ ประหนึ่งว่าเป็นอนุสาวรีย์
คุณนุชครับมา
ปิดฉาก
ไม่ถ่ายรูปล่ะ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะเราจะมี
ยังไม่เสร็จใช่ไหมครับแค่นี้ก็อร่อยมากแล้วนะครับ
เราจะต้องเอา
ละมุน
ผม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเครื่อง
มาก ยังไม่ได้ใส่มังคุดเลย
ใช่ค่ะคือตัวเด่นของเขาจะอยู่ตรงนี้นะ
เอาละครับ
อันนี้จะเป็นยำกุ้งแล้วจ้ะ
คะ
ลืมครับลืม
ยังไม่ใส่มังคุดเลย
ยังไงต่อครับคุณพี่
เติมมังคุดที่เราตกแต่งไว้แล้วนะคะจะมีไข่ต้มไข่
มังคุด เติมไปตรงนี้
อ๋อ
เป็ดต้ม
อันนี้คือเราเอามังคุดวางลงจานเลยทำไมถึงไม่เอามังคุดเข้าไปคลุกด้วยอะคะเชฟ
ใช่ มันจะทำให้เละแล้วไม่น่าทาน
ไม่อร่อยอ๋อ